ตาดีพี่น้องสุขุขพลมาชักที่อยู่เด้อพี่น้องเือตาบวมๆเดบ่ตาคือบวมๆเลยเนาะกรล่ของมาอ่เาเดือนคอยยังวาบวมอบวมเลยัีโอเคชักพ้อมก็เลยนี่มันสิคข่เบชเลยเนาะอยากชักนี่นะ สดงเลยเลยสวเวียดนามุดส่ดสุนเอยคือคซักคยนะคักซักมคุไหซีสิโอ้งแดงสมเนาะสีแดงสมซีแดงสมแดงสมอันนี้ทานนะ เฮอบ่ตัวนี้สักตัวนี้เบ่ตัวนี้เงะตัวได้บตัวได้ดนโดนนานๆใช่เวลาจักมาทีสามโมงสามโมงแล้วสามโมงแล้วมงไปสามโมงอันนี้แสดงว่าสามชั่วโมง พอสองโมงไปสองชัมม่วโมงไปน้องสีแดงสจบเาเออสีแดงสจบยังเด้อรอเบอร์บาทอันทาแล้วเด้อว่าสีงามปันใดอันนี้คิดว่าเราสีเห็ดงามอยู่พี่นอ้องใน,นสกอตติดเด้อพี่น้องแล้วมันคือไข่า,ขายกบูเด้อ อันนี้คิ้วนี่คนน้อยใจ่ายให้เอฮ้ยเด้อขอบโมกขอบขอบใจให้ยลำรวยเงินทองอนะโอ้แม่ป้าโอ้ขอบคุณแม่ป้าลายๆเด้อจ้าเด้อให้ยลำรวยเงินทอง<ห>สุขภาพร<ห>่างกา,<ห>ายแข็งแรงขาเบิง่งเด้อแม่ป้าเด้อว่าสิงามปันใดนี่อันนี้ฮะกะลงยามึนลงยามึนรำเริ่มซักมาแล้วคนน้อคนใหญ่ก็ไม่จิใครสิงามถิ่นน้องรู้ละฮะ ออร,อรอติดตโตรอติดโตใชะเลื่อนแล้วรอติดตามจักหน่อยจักหน่อยพี่น้องชักปากนั้ำได้พี่น้องชักปากก็กินลิสติกเออกินลิสติกแบบบรต้องทาลิสติกเลยนะน้ำไปแล้วเริ่มพี่นงอีกวัน ไปแล้วคักเด็กน้องใส่ยมสามือตือนซโม่ดับขโม,ม่ดับเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเด้อ

คนเบียดไม่ที่น้องเด้อซักที่งามคนซักกตงามนั่นนวดหนาเลยที่น้องคนนั้นอยู่ลาวเคงแล้วเ่าลาวคงแล้วคนคนี้ยังบ่ชของหนอนต้องใส่แปลา เอาหรออืมแโอ้งามๆๆอยู่ที่สีมือแล้วพีองเลือกสักีมันจะ เร็จไปค้างหนึ่งพี่น้องค้างนี้แล้วแล้วเหลือเพิ่มอีกค้างนี้เออขันบางๆซํานี่น้วาวต้องเติมในนี่คือสวงามเนาะพรจังหน่อยจังหน่อย<ะ>มันออกมามันก็นซ้ำนั้นแล้วแหละซํานี่มันหรออวัดออกมามเพราะฉะนั้นเออน้าวว่าจังหน่อยมันออกมาอีกเด้มบอกนั่นจะซ้ำนั้นอะไเดียวสร้างคนเพิ่มเลยอ่าโอเคต่อไปเรียบร้อยพี่น้อง ร้อยพี่น้องขาใช่ค่ะหัวโทรกันไหนเนาะอันนีส้สองเนก็ทักทิ้งสเซนสบร้อยพี่น้องเจ็บร้อยเจ็บร้อยเป็นอะไรเป็นอะไรงามบออันนี้ห้านอยู่ใกล้ๆอันเพื่อนหนึ่งเลยพี่น้องบอดใกล้เลยได,ได้ทางไปทางอันไปห้ปองเยียนตรงลุงนี่อยู่หนา้าห้งงานนิคอนนี่เลยงามเลยบ่งามแล้ว โอ๊ยขอบใจเด้อขอบใจเด้องามแล้วบันจบคลิปกันแล้วพี่น้องเด้อลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเอาพี่น้องมาหดเทือนเลยพี่น้องมาเบิ่งกันนี่อันนี้ของอน้นอันนี้ของแม่จีดเงียงซ่าเงียงครัวฮ่านี่เขาเห็ดขักอยู่เลยไม่สะจีดเลยเห็ดน,น้ำคนเล้าอันนี้จะผลเห็ดตะเวียด นาเะถืกถืกกลัวอีกได้หนิเทากับทั่งหมดแล้วเลยสามแสนกี่เจะเพ็ดอะเขาบอกคือบอกอันลงกรอบคิวก่อนสามแสนบ่หอดพันบาทใช่ไหมอันนี้พันกว่าบาทพันเมื่อกี้พันกว่าพันหาพันหาของอ้นบ่หอดพันเลยพี่น้องเด้อนวาหนาหายเม่สะหัวหนวดหนาแท้คนหนาแล้วกัสบายดีพี่น้องสะหัวพี่น้องแล้วก็แท้คนหนาหายแล้วก็อันเอียงอีกอ้นหนวดหนาเนาะสามอย่าง เพิ่มเอาเงินน้ำเลยพี่น้องไยแทนเพิ่นว่ะอ่าขอบใจแม่ป้าลายๆเด้อทีเอ็นขอบใจแม่ป้าแล้อยากไปป้าพอสีเอาขอไปแกมแล้วเราเป็นเดือนก่อนได้เอออันนั้นขอบคุณแม่ป้าเด้อสีเอ็น โอนเงินมาหายทางโอนน้อยเนาะมาหายออโอนได้ดเห็ดงามทางเมจิล้วก็โอ,อนใหญ่ขอบคุณหลายๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่ป้าเด้อาาแมาสาาวเด้อแ้เอสริด้าเองาขี่คาุความเ้อ่างมีามสข้างกายขงมามเรเอปก่อนม่ <c oughs> ปเด้อร่กม